สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TannieGo ค่ะ ตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะกำลังจะเดินทางไปฮ่องกง ซึ่งฮ่องกงเป็นในรอบ สิบ ปีของแทนนะคะ เราไม่ได้เดินทางเลยก็คืออยากจะรู้ว่าตอนนี้ฮ่องกงเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้วตามแทนไปที่ฮ่องกงนะคะ แล้วเจอกันที่ฮ่องกงค่ะ
เครื่องบินมารอแล้วค่ะ การเดินทางไปฮ่องกงครั้งนี้แทนใช้บริการสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะคะ บิน flight สิบเอ็ดโมงเช้า ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แทนใช้บริการสายการบินนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าการบริการของสายการบินแห่งชาติฮ่องกงเป็นยังไง ได้เวลา boarding time แล้ว สแกนตั๋วตรงหน้า gate แล้วเดินไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะตื่นเต้นจังเลยค่ะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่แทนเดินทางคนเดียวนะคะ โดยเฉพาะออกนอกประเทศ ที่นั่งของแทนในวันนี้นะคะ เจ็ดสิบสาม เค ค่ะ นั่งริมหน้าต่างอยู่ด้านหลังเลยไฟล์นี้ผู้โดยสารเยอะมากๆ จากที่ดูน่าจะเต็มลำเลยนะคะ ถือได้ว่าฮ่องกงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวไทยนะคะ เป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะหากพร้อมแล้วก็ตามไปเที่ยวฮ่องกงกับแทนเลยนะคะ ตอนนี้แทนขึ้นมานั่งประจำที่อยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอรีวิวสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนิดนึงนะคะที่นั่งกว้างมากเลยค่ะ แทนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร คือนั่งเหยียดขาสบายๆ มีจอทีวีส่วนตัวทุกที่นั่ง สามารถดูหนังฟังเพลงและค้นหาข้อมูลของสายการบินได้จากหน้าจอนี้เลยค่ะใต้ถาดมีที่ชาร์จมือถือด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เนี่ยแหละ สายการบินแห่งชาติก็เป็นแบบนี้ ชั้นแรกเป็นที่วางน้ำนะคะ ส่วนชั้นที่สองก็เป็นที่วางอาหารค่ะ แทนก็ลื้อค้นไปเรื่อยอะค่ะทุกคน เพราะว่านี่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ เครื่องอยู่นิ่งกับที่เลย ฮ่า มาครั้งแรกก็เจอดีซะแล้ว เครื่องดีเลย์เฉยเลยอะ ดีนะเนี่ย ใช้เวลาเดินทางแค่สามชั่วโมง ไม่งั้นผิดแผนแย่เลย เย้ ถึงเวลา take off แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกงนะคะ ได้เวลาทานมื้อกลางวันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ที่ท่านเลือกไว้นะคะ คือผัดไทยกุ้งสดค่ะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ มีเนย แล้วก็ผลไม้รวม ที่เด็ดสุดนะคะ อ่า ไม่ใช่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไอศครีมแฮกเกนดาสค่ะ ทุกคน เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยซิว่าผัดไทยกุ้งสดรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อืม รสชาติใช้ได้เลยค่ะ รสชาติดีทีเดียว เดี๋ยวขออีกคำนะคะ หรือหิวก็ไม่รู้นะเนี่ย และนี่ก็คือเมนูไฟล์บินกลับกรุงเทพนะคะ น่าจะเป็นข้าวผัดซอสมะเขือเทศหมูประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีไอศครีมเหมือนเดิม Häagen-Dazs ขนมปังแล้วก็ผลไม้ค่ะ ทานอาหารเสร็จว่าจะพักสายตาซะหน่อย ไม่ทันซะละ มาถึงฮ่องกงแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้มาเป็นสิบปีและแถมต้องเดินทางมาคนเดียวซะด้วย จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แต่ก็มีความพร้อมในการไปเที่ยวเต็มร้อยเลยค่ะ แล้วไปลุยด้วยกันเลย
เดินทางมาถึงสนามบินที่ฮ่องกงแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อบัตร Octopus นะคะ เดี๋ยวกำลังจะหาข้อมูลอยู่ว่าเส้นทางที่จะเดินไปคือตรงไหน เดินตามมาเลยค่ะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ Octopus Machine นะคะ อยู่ใกล้กับ Train Station ค่ะ เมื่อกี้ถามจากเจ้าหน้าที่มา คือไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วอะทุกคน มันก็เลยแบบงงๆนิดนึง เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะคะ Octopus นี่มีรถไฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ๋อไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นาที to the city นี่แน่เลย ซื้อบัตร Octopus เออไม่ใช่ นี่ นี่ นี่นะคะ ตู้นี้ที่เราสามารถจะซื้อบัตร Octopus ได้นะคะ เลือกว่าจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าจะจ่ายเงินสดนะคะ โอเค ถ้าบัตรเครดิตก็ สอดเข้าไปทางเครื่องนี้ได้เลย
บัตรที่เราซื้อจากตู้อัตโนมัติจะเป็นแบบ Tourist Octopus นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ หน้าตาบัตรจะเป็นแบบนี้
สักพักก็รีมูฟออกมา
บัตรสามารถใช้ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ฮ่องกง บัตรนี้จะไม่สามารถ refund ได้นะคะ เราต้องใช้ให้หมดค่ะ เมื่อใช้หมดแล้วก็เก็บบัตรเป็นที่ระลึกได้เลย เมื่อซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลุยเลยค่ะ
นี่ค่ะ Bus to City นี่ โอเค ต้องไปทางนี้ทุกคน ดิฉันมาคนเดียวดิฉันก็แบบว่า เบอะอะ
เราจะนั่งบัสสาย เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปที่มงก๊กนะคะ เราพักอยู่ที่มงก๊ก ตอนนี้ก็เกือบเกือบสี่โมงแล้ว โอ้โห ดิฉันก็โตเตะโตเตะ นี่ มีร้านอาหารด้วย โอเค เจอแล้ว นี่ค่ะ เจอแล้วทุกคน Bus train and taxi to city Oh my god บินเดี่ยวเที่ยวคนเดียวก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคนนี้ต้องมาหาก่อนว่ารถบัสอยู่ไหน รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่าอยู่ทางขวามือ สนุกดีเหมือนกันนะ มาเที่ยวคนเดียวเนี่ยเห็นไหมโอเคเนี่ย ป้ายโชว์อยู่ว่าบัสเลี้ยวขวา นั่งบัส เอ ยี่สิบเอ็ด อากาศ มันดูขมุกขมัวนะเนี่ยมองไปข้างนอก โอเค บัส bus to city Hongkong อ่ะมาเที่ยวตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะทุกคนเที่ยวไม่ยากเลย สนุกอ่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าสิบปีมาเนี้ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เนี่ยค่ะ บัส นะ To Hotel Coast ดิฉันก็วิ่งแบบ ซื้อสุดเดช เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตามดิฉันมานะคะ ดิฉันจะพาเข้าเมืองโดยรถบัสสาย เอ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ Let's go โอ้ออกมาอากาศก็แบบว่า เมื่อกี้ดูก่อนลงมาประมาณ ยี่สิบแปด องศา ก็ ใกล้เคียงบ้านเรา แต่ว่าอาจจะไม่ร้อนขนาดบ้านเราค่ะ เดี๋ยว อ่า เห็นละ บัส คน น่าจะไปรอขึ้นอยู่
สาย เอ ยี่สิบเอ็ด โอเค ตรงไป ตอนนี้ เอ สิบเอ็ด มาแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่คันที่เราจะไป เราไป เอ ยี่สิบเอ็ด ที่จะไปหว่องก๊กจิมซาจุ่ยนะคะ เอ สี่สิบเอ็ด เอ ยี่สิบหก เอ ยี่สิบเอ็ด อยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god คนรอเพียบเลยอ่ะ โอเค รีบรีบเดินดีกว่า เอ ยี่สิบเอ็ด จอดอยู่นี่แล้ว จากคนนี้กระเป๋าเราจะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ย คิว จะมีที่จอดไหมเนี่ย Can I carry to the big baggage?
You take the luggage and then put it
อ๋อโอเค ตอนนี้นะคะแทนขึ้นมานั่งอยู่บนรถบัสสาย เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะนั่งไปหมงก๊กค่ะ อากาศที่ฮ่องกงก็ไม่ได้เย็นก็ไม่ได้ร้อนมากเหมือนบ้านเรานะคะ
การเดินทางมาฮ่องกงคนเดียวไม่ยากเลยค่ะ ระบบขนส่งที่นี่เขาดีมากๆ ไม่ต้องกลัวหลงเลย แต่อย่างน้อยเราก็ควรทำการบ้านมาซะหน่อยนะคะว่าเราพักที่ไหน และมีระบบขนส่งไหนผ่านที่พักของเราบ้าง อย่างแทนพักแถวมงก๊ก นั่งสาย เอ สิบเอ็ด นะคะ สะดวกมากๆเลย จุดจอดรถไม่ไกลจากที่พัก ที่สำคัญอย่าลืมซื้อซิมมือถือด้วยนะคะ อย่างแทนเวลาไปต่างประเทศมักจะซื้อซิม ทูไฟ ค่ะ เปิดมาจากประเทศไทยเลยสะดวกดี และที่สำคัญอย่าลืมโหลด Google Map มาด้วยนะคะ จะได้ไม่หลงทาง แทนบินมาฮ่องกงคนเดียวแต่ก็มีเพื่อนๆล่วงหน้ามาก่อนหนึ่งวัน ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวแทนเข้าไปเช็คอินที่พักก่อนแล้ววันนี้จะลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียว ตามมาดูกันนะคะว่าแทนจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง นั่งรถมาก็เกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ เริ่มผ่านเขตชุมชนแล้วค่ะ อีกไม่นานก็จะถึงที่พักของแทนแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนมาถึงที่พักในฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะคะ แทนพักอยู่ที่ย่านมงก๊กนะคะ ชื่อว่า Prince Hotel นะคะ อยู่บนตึก Kingsland ชั้น เจ็ด ค่ะ บนตึกเนี้ยจะมีที่พักหรือเป็นโฮสเทลอยู่เกือบทุกชั้นเลยอะค่ะ แล้วชั้นหนึ่งก็มีหลายที่ด้วย หลายเจ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ห้องพักจะบอกก่อนว่าเป็นห้องพักเล็กๆอะค่ะ มันไม่ใช่โรงแรม มันจะเป็นโฮสเทล คือราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่รับเช็คอินนะคะ โอเค แล้วก็ด้านใน อ๋อ อันนี้มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายด้วย แล้วก็เดินเข้าไปจะเป็นซอยห้องเล็กห้องน้อยเต็มไปหมดเลย ห้องที่แทนพักวันนี้จะเป็นห้องสำหรับสามคนนะคะ ห้องที่ได้ตอนแรกจองมาขอว่ามีหน้าต่างด้วยไปเอามา อืม มันน่านัก โอ้ นี่นะคะ โอ้มืด เนี่ยค่ะ ห้องสำหรับสามคนนะคะ เล็กกระทัดรัดสุดๆ มีห้องน้ำในตัวมีแอร์ โอเค ประมาณนี้อ่ะ ห้องเล็กๆอะค่ะ โอเค เดี๋ยวดูชมห้องน้ำสักหน่อยนึง ห้องน้ำนะคะ มีอ่างล้างหน้า โอเค มีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีสบู่แชมพู น้ำเย็นน้ำอุ่นนะคะ ฝักบัว แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวด้วย มีที่แขวนผ้า เนี่ยค่ะ เรานอนกันสามคน กระเป๋าสองใบ มีที่แขวนผ้าสองจุด แล้วก็กระเป๋าอีกหนึ่งใบ เขามีปลั๊กพ่วง เอ้ย ไม่มี ไม่ใช่ปลั๊กพ่วงค่ะ คือปลั๊กที่แบบเราไม่จำเป็นจะต้องเอาพักปลั๊กของฮ่องกงมา อันนี้คือใช้งานได้เลยนะคะ มีสองจุด โอเคค่ะทุกคน ห้องพักของสามคนนะคะ ราคาย่อมเยา คืนหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแทนจะขึ้นข้างบนให้นะคะ คือจำไม่ได้แล้วอะว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ เราพักที่นี่ห้าคืน โอ้โห กำลังคิดดูเลยว่าจะไหวไหมเนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร เราแค่นอนแล้วเก็บของแล้วก็ออกไปเที่ยวนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวตามไปชมกันต่อนะคะ ย่านมงก๊กเป็นหนึ่งในที่พักยอดนิยมนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีร้านค้าและร้านอาหารมากมาย เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินสะดวกมากๆเลยค่ะ จากมงก๊กแทนนั่งรถไฟใต้ดินมาลงสถานีจิมซาจุ่ยเพื่อมารอดู Symphony of Lights ค่ะ และมานั่งรับลมที่อ่าววิกตอเรีย จากสถานีเดินมาแค่ ห้า นาทีเองนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะคือ เค สิบเอ็ด แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองค่ะ อยู่หน้าอ่าววิกตอเรียเลย และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือโรงแรมเพนินซูล่าค่ะ และที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์อวกาศฮ่องกงค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่จิมซาจุ่ยนะคะ แล้วก็ยืนอยู่ที่หน้า Hong Kong Museum of Art นะคะ วันนี้มาถึงก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะเข้ามาเดินชมด้านใน แต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะรอดูที่ Symphony of Life นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ รอบๆนี้มาให้ทุกคนได้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินไป ด้านนู้นนะคะ โอเค ตามมาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงที่อ่าววิกตอเรียนะคะ ประมาณสองทุ่มอะค่ะ จะมีการแสดง ไฟโชว์ไฟ Symphony of Lights นะคะ อากาศที่ฮ่องกงตอนนี้นะคะ ก็กำลังสบายๆ ไม่ร้อน โอ้ คนเยอะมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่ดีกว่า วันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน ที่เขามารอชมกันใช่ไหมเนี่ย นี่ค่ะ แทนอยู่ที่ Avenue of Star แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของจิมซาจุ่ยค่ะ เอ่อ นี่ คนอย่างเยอะเลย มาจากไหนกันเนี่ย เนี่ยค่ะอ่าววิกตอเรีย Avenue of Star ค่ะทุกคน อยู่ที่อ่าววิกตอเรียโหทัวร์อย่างเยอะเลยอะ เดี๋ยวเรารอชมตรงนี้ดีกว่า
Symphony of Lights เป็นการโชว์แสงสีเสียงจากอาคารที่ทันสมัยกว่า สี่สิบ แห่งริมอ่าววิกตอเรียค่ะ การแสดงโชว์เริ่ม สองทุ่มทุกวัน ใช้เวลาแสดงประมาณ สิบห้า นาที แทนเชื่อว่าใครที่มาเที่ยวฮ่องกงต้องไม่พลาดมาที่นี่ และมายืนตรงจุดนี้นะคะ การแสดงโชว์แสงสีเสียง Symphony of Lights จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวแทนจะเดินไปร้านซาลาเปาทอดนะคะ ไม่แน่ใจว่าปิดหรือยัง ร้านนี้เป็นร้านดังระดับมิชลินไกด์เลยค่ะ เดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามที่เป็นโรงแรมเพนินซูล่า และให้เลี้ยวขวา มองไปยังฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเห็นห้างโซโก้ ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมถนนนะคะ จากนั้นให้เดินตรงไปทางสถานีรถไฟใต้ดินจิมซาจุ่ยนะคะ ทางออก ซี สอง ค่ะ จะเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้าย ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ มาถึงแล้วค่ะร้านชุงฮิงกี่นะคะ ร้านซาลาเปาทอดนะคะ หรือว่าเสี่ยวหลงเป่าเจ้าดังค่ะ ร้านนี้ไม่มีโต๊ะนั่งนะคะ จะมีให้ยืนทานหน้าร้านหรือว่าซื้อกลับบ้านค่ะ ถือได้ว่าร้านนี้เป็นสตรีทฟู้ดระดับมิชลินไกด์เลยนะคะ ป้ายการันตีความอร่อยมิชลินไกด์ สองพันสิบหก ค่ะ
นี่ ภารกิจสำเร็จแล้วจ้า เดี๋ยวจะซื้อไปทานที่ห้องพักนะคะ เปลี่ยนใจแล้วค่ะทุกคน ขอกินที่นี่ดีกว่า หน้าร้านเลย นี่ อย่างละสอง แบบทอดแล้วก็เป็นน้ำซุปด้วย โอเค มันต้องใช้ช้อนน่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม เป็นแบบที่เป็นน้ำซุปแล้วก็มีกุ้งด้วย เอาเป็น signature มาสองอันที่เป็นทอดแล้วก็มีเป็นน้ำซุปข้างในด้วย อืม มาทันร้านก็ปิดพอดีเลยอ่ะ โชคดี อืม น้ำกุ้ง
So, kumusta naman, madam? Kumusta naman? Ang aking documentation?
อืม My God
Hindi ba nakakain ito? Ha? Hindi ba siya nakakain? Hindi. Hindi yung five. Pero hindi dito.
อร่อยอ่ะ
Marami namang, marami namang
อืม
Authority sa body. Authority body siya na nagsasabi na masarap to. Tapos yung yung guide niya rin,
พอละ
depende sa pera, ay amount of money. Expensive, yung street food lang, street food lang, ganun.
สำหรับฮ่องกงวันแรก ลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียวของแทนสนุกมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าแทนจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้TannieGo ด้วยนะคะ